ลืนไปลืนไป
เป็นจังไดเป็นจังได อู้ปลาซิวนะครับ ดีดดู ปาดนะครับ
นะครับมังโตนะครับผม
นะครับ
นี่ไหนนี่ไหน
งามๆเลยตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ตัวใหญ่ขนาด
เอาที่เหลือนี่ตัวเล็กหมดเลย
เป็นตะก้อยแซ่บ
ตัวเล็กจังเลย
ก้อยใส่หมูแดงตำใส่หมูแดง
เอา
ไม่เอาตัวที่เหลือมันแค่ตัวจิ๊บ
ไห่ใส่กันพี่น้องเอ้ยแซ่บ
เรียกเอาอยู่บ้านเนาะ
เบ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาซิวคักๆตัวน่ะ อืมเป็นตาแซ่บพี่น้องมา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  กันมันมีบักกอกไห้พี่น้องเอ้ยอมเนื้อเนาะ
สวัสดีครับเบ้ายามอีสานซิตี้ครับผมวันนี้ก็มาหาอยากหากินให้เขานะครับ วันนี้มาส่อนปลาซิวครับผม เอกมลครับ
สวัสดีครับผมเอกมลคนผู้ให้ครับ มาสอนปลาซิวครับ
สวัสดีครับ
เบากอบกอครับ วันนี้ส่อนปลาซิวเขาจากสิหมานมาหมันนะครับวันนี้ก็เป็น
อุปกรณ์ การก่อสร้าง
ห้วย ห้วยธรรมชาตินะครับผมทางนี้นะครับ
อุปกรณ์การสอนพี่น้อง มีทั้งวิ่งนะครับมีทั้งผาดัง
เป้าหมายกับผาดังนะครับ
ส่วนมากหนองเป็นเป็นห่วยนะครับ
เอาลงลงมาเลยบ่ ลงเพจญี่ปุ่นปะ
ไปแล้วลงไปแล้ว เอามื่อนี้เขาจะได้ ปลาซิวบนนะครับ
ไปทางลัด
<laughs> ไปทางลัดโดดลงเจ้าเอกมล ยันลงทานลัดเลย <laughs> ถีบลงเลยมาก่อน โอ้ย ไปไปเอา
ไปแล้วครับผม กำลังพี่น้องกำลัง นะครับ <laughs> กำลังสิสอนปลาซิวนะครับผม เบากอบนะครับ แล้วก็เบายำนะครับผมเอกมลคนผู้ให้นะครับ เป็นผู้รับหน้าที่ถือกล้อง เช่นเดิมนะครับ เบ้ย ผ่าบักง่ายพี่น้อง เบิ้งนะครับสิถือบ้านนอ ไปแล้ว นะครับ เริ่มเลยเริ่มเลยว่าท่านว่า อ่ะ มาแล้วครับผม เต็มจอมานี่เบ้ย
เอารถ ไม่เอา
เอา
เออมามา
อืม
ลงลึกปะเนี่ย
เอาลงติดดินเลยนะครับ ดีบ่ดีอาจได้ปลาคอใหญ่ว่าท่านว่า เอาว่ากันไปพี่น้อง อ้วน
ไม่ทันเลย ตัวมันเรียนดีขนาด
<laughs> ผาดังเรียนดีปะนะ
ไม่ใช่เรื่อง
อันนี้เป็นผาแหล่นะครับผาล้าน เอามาดัดแปลงเห็ดผาสอนครับ
พื้นที่เลย
เอ้ยพี่น้องมาเบิ้งบัดนี้นะครับ
คืนไปคืนไป
เป็นจังไดเป็นจังไดอู้ปลาซิวนะครับดีดดู
ว้าว
เปิดนะครับ
อ๋อทำไมมันได้เยอะจังเลย
ไป เดี๋ยวดูกันนะครับผม ชัดๆนะครับต้อมๆเข้ามา เบา
เป้งครับเป้งเป้ง
ก๊อปรามาเสริญ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
เป่งๆโอ้
ไม่จะเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปหา ชื่อกัน มีเขียนด้วย
โอ้ มีหลายเติบต้นโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืดนะครับ
วานมาถือถือคักอยู่
ตาตา
เห็นเลยครับ
นะครับ
พ่ออันนี้ปลาเหนียว
นะ
อันนี้ปลาอย่าง
อืม
ปลาซิว
ดูใกล้ๆกันอู้
นี่แหละ
ปลาซิว
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เราทำไมมัน
ถ้าตัวเล็กก็เรียกว่าปลาซิวถ้ามันตัวใหญ่มันจะเรียกปลาซิวเอา
ปลาซิวอ้าว
แล้วตัวนี้ปลาอะไร
เอา เอานะครับ
อันนี้คือปลา เอียงบุ
ปลารส
อืม
ปลาเมียน
ปลาปากหมู
อืมพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ย
นะครับ
อ๋อ อยากได้
อ๋อ
อือ
นะครับ มังโตนะครับผม
นะครับ
นี่ไหนนี่ไหน
งามๆเลยตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้
ตัวใหญ่ขนาด
เอาที่เหลือนี่ตัวเล็กหมดเลย
ย เป็นตะก้อยแซ่บ
ตัวเล็กจังเลย
ก้อยใส่หมูแดงตำใส่หมูแดง
เอา
แมวตัวที่เหลือมันคือตัวจิ้วจิ้ว
ไห่ใส่กันพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ไปเรียกเอาอยู่บ้านเนาะ
นี่แหละ
แมนแมน
<laughs>
นี่แหละนี่แหละลงไป
เอา ให้ลูกสาวก็มาจับซอยครับผม
อืม ลูกสาวจะมา
อยากมาจับปลาน้ำ
จับป่าซอยนะครับน้ององค์หญิงนะครับ
โอ้บาทแรกก็
นี่แหละ
อยู่อยู่
เอ้ยบาทแรก
โอ้บาทแรกเลย
ตัวเล็กปล่อยไปได้ไหม
บาทสองจักสิเป็นจังใดนะครับ
เอาตัวเล็กปล่อยไป
รอชมกันแล้วกันพี่น้องเอ้ย
เอาตัวเล็กปล่อย
มื้อนี้ก็หากินปลาธรรมชาติ
ครับ
กินปลาน้อยก่อนมื้อนี้
<laughs> หากินปลาซิวซะก่อนนะครับปลาใหญ่ก็กินเบื่อแล้วว่าสั่นเบากอบว่าเบายำก็ได้เอา
นี่แหละแล้วมันแพง
<laughs> อันนี้หากินยากมา
ขึ้นมาพุ่นแล้วบ่
ทำไมไม่ไปเอาทางเขียว
เอานะครับมาแล้วมาแล้วนะครับผมกำลังมานะครับสอนกลับขึ้นได้ป่ะนี่พี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
กลับมาทางพี่นะครับเมื่อกี้สอนไปทางพุ่นนะครับผม มา มาเบิ้งฝาดที่สองนะครับ
วิเครื่องโตได้เหรอ
ว่าสิเป็นจังได สีได้หน่อยหรือสีได้หลายนะครับ
อย่างสูง
นะครับ มาเรื่อยๆนะครับก๊อปลามาศูนย์แล้วก็บ่าวยำนะครับ กับช่องอีสานซิตี้นะครับผม ทาง YouTube พี่น้อง นะครับมาพร้อมน้ององค์หญิงนะครับลูกสาวเบายำนะครับ
ไป
เอกมลคนผู้ให้นะครับรับหน้าที่ถือกล้องถือกล้องคือเก่าพี่น้องเลย อืมอืมไปไป นะครับ
กำลังจะได้หลาย โอ้ย
ไปไปเรื่อยๆนะครับผมน้ององค์หญิงเนี่ยบอก ไปเลย มานะครับ อืมไหลจักหน่อยไหลจักหน่อย ไหลน้ำฟังจักหน่อย
อะไรในทางกัน
มาแล้วนะครับ อือหือไปขึ้นทางคุณปะนะวะ อีกกระม่อนเฝ้ากัน นะครับ เดี๋ยวพอท่านเพิ่น อู้มา ดูกันพี่น้องดูกัน จวด สีได้บ่นอสีได้บ่นอ อืม เบิ่งกัน อืม
โอ้ปลาเนี่ยวะ
โอ้
พร้อมที่จะเฉลยนะครับ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง
อยากเลี้ยง
ฉลามบกไหม
เฮ้ยลามบุก
อืม ปลากะแย่งเตี้ย
ป่าจริงนี่
มันสิปากมือ
มันโตอย่างนี้
ปลากะแย่ง
กัดบ่
หวายปากมือ อย่าไก่เด้อ
ไม่อยากบายอ่ะ
โอ้ย บายทำไมหรือ
ไม่อยาก
อยากเก็บชิ่ง
อยากเลี้ยง
<laughs> อยากเรียน
วิงู
อือ อันนี้นะครับ
งูหน่อย
ไปทางมันไกลเนี่ย
ปลากระแยงหรือปลามันปลากระแยงปลากดนะครับผมลูกปลากด
กำลังงอม
อืม
ไกลไรก็เมื่อย
โอ้ไก่ไหลมันมันออกได้นะครับ <laughs> ตอนจะจ่อ
รับรองไม่เหมือนหรอก
อืม
ไกลไรเติบอยู่
แม่
โอ้หลายตัวอยู่
ก็ถือว่าเยอะนะครับผมล่างขี้ตมออกจักหน่อย
อยากได้ตังค์ออก
ตัวใหญ่ๆเป๊ะ
อือ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเลยเบิ่งในคุนะครับเต้นโด่งเด้งโด่งเด้ง อืมเบายำกำลังล่างนะครับ เศร้าเศร้าขิงเนี่ยออกจักน้อย
วิวิวเห็นตัวนึง ยังไงมันจะหนีแล้ว
เงี้ยก็หลายหลายพี่น้องเลย เอานะครับมาเบิ่งกันพี่น้องบัดนี้ เทลัวเบิ่งกันนะเบิ่งนะครับ
โอ้มันเยอะจัง
อือ หลาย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 คือเก่า มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินก้อยปลาซิวน้ำกันเด้อมื้อแลงอูปลาซิวนะครับ ก้อยปลาซิว
โอ้ถุง ปลาก็ได้หลายแล้ว
วิโดดเต็มเลย
ใส่หมูแดงพี่น้องเอ้ยครับ
ครับสรุปผลงานนะครับ ก็ได้หลายเติบนะครับ ปลาซิวไงนะครับผมโอ้นี่ก็ ถือว่าหมานอยู่นะครับปลาธรรมชาติ พอได้กินกันนะครับผม พอกันมื้อแลงครับผม จะเบิ่งเมนูกันครับกินข้าวแลงน้ำกันนะครับผม ปลาซิวไหมแม่ ปลาซิว ครับ ปลาซิวที่ได้มานะครับผม ข้าวแลงกับเมนู อุนะครับผม อุปลาซิวนะครับ ปรุงเรียบร้อย อาหารพร้อมเสิร์ฟนะครับผม เพราะว่าลมเริ่มมาแล้ว เพื่อฝนตกนะครับเดี๋ยวเบายังก็ที่กินข้าวนะครับผม
มามาเดี๋ยวสิยก
ตอนนี้สุกแล้วนะครับผม อาหารพร้อมเสิร์ฟนะครับ
เอ่อ
อ่ะกินข้าวแลงน้ำกัน โอ้ยกรอบลำมาสวนครับผม
โอ้ย
มื่อนี้ก็ไปสามคนนี่แหละ
โอ้ย คือเป็นตาแซ่บจ้า
โอ้ย
โอ้ยเบิ่งกันนะมาเทกันนะ
อาหารของเรากับบ้านๆ
ลัว เบ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาซิวคักๆตัวน่ะ อืมเป็นตาแซ่บพี่น้องมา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 กินน้ำกันครับ กินข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เมนูก็ ต้มหน่อไม้นะครับผม
ครับ อันนี้ยังนะ
ป่นปลา
ป่นปลาครับ
อันนี้อย่างไร
อันนี้ครับตำปลาซิวครับผมเอ้ยผักเพียบพร้อมพี่น้อง อ่า อันนี้เป็นยังนะ
อุปลาซิว
อุปลาซิวนะครับผมโอ้แซ่บพี่น้องมาอืม
เอาเอกมล
โอ้ย ซิมมึงจะค้ำเดี๋ยวนี้ออกก่อนเนาะ บ่า มาเป็นแต่แซ่บตัวพี่น้อง สดคำยังไง ทูพี่สู่น้องฟังแกว่านะ บุ้ยสดสู่ฟังนะ มันสดสู่เบิ่งดิ โอ้ยสำนีแล้วมันห่อน อืม
หน้าตาก็เป็นแต่
อืม
ไอ้ซุกใส่น้ำจัง
เป็นซุปใจน้ำบักจับแต่เดียว
ปล่อยหมากัดซะมั้ง
ตาสั่งเนาะโอ้ยมือกลองเลย
ปล่อยหมายองซะมั้ง
อื
ถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมอยากเอาไปให้ลูกเล่นก็
ม อืมมา
ติดต่อเข้ามานะครับ เอาไป
มันตุ๊กตาดิมุ้ย
ว่า เอาให้ลูกกัน ย่องเล่นนะ ผู้ใดลูกบ่มีตุ๊กตาเนี่ย
ติดต่อได้เดียว
ติดต่อได้
อันนี้พักยัง ใบบักตุ่มฝรั่ง
มาแล้วครับกินข้าวแลงกันครับผม
ว้าย
เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ปลาซิว
อันนี้คือปลาซิว ปลาซิวอ่าว
ปลา ปลาน้อย ที่รสชาติผมก็ว่าโอเคนะครับผม
รสชาติแบบคนอีสานเขาเลือก ต้องเป็นแบบนี้ครับ
หมกปลาซิว ปลาปลาซิว
เอกก็มันกินหยังน้อยจะไหวครับพี่น้อง
ปนปลา
คำไหนคำนั้นเลย
ตำปลาซิวครับ กันมันไม่บกกอกไห้พี่น้องเลย อมเนื้อเนาะ บ่อยากกลืนครับจานมันเหมิด
แบบไร
อืมแซ่บไร ปลาอย่างคือข้าวเด้อ ข้าวเดียวเบิด พะนะวะ กินแล้วคึดพี่น้องเอ้ย จะว่าเป็นจั่งใดดอก
ลมกำลังมา
อืม คิดว่าอู้ย หมดก่อนซะเนาะพะนะอืม หมอกอบว่านะครับเบากอบ มาพี่น้องเอ้ยครับ อีสานบ้านเฮาจังซี่ล่ะ
บ้านเฮาซ้ำนี่นะครับผม
บ่มีหยังมากมายนะครับหาเช้ากินค่ำพี่น้อง
ครับคลิปนี้มื้อนี้นะครับผม บ่าวยำกับ พาพี่พี่น้องไปชมบรรยากาศ
อืม
ส่อน
ครับ
ปลาซิวนะครับปลาซิว พอน้ำมันข้น น้ำมันหน่อยลง เลยมีปลาซิวพอได้ส่อนกันกินนะครับผม ตามห้วยตามหนองช่วงนี้ก็นาแล้งนาแล้งกับ เนี่ยตามหนองคลองบึงน้ำก็ลด
อืม อืม
บางคนก็แทงปลาไหล เก็บปลาขอนแน่นะครับตรงนี้ก็ล้อคนจังน้อย เข้าฤดูกาลว่านเขานะครับ บางหม่องก็ว่านเขาแล้วผายเขาเรียบร้อยนะครับ ครับคลิปนี้มื้อนี้ครับผม บ่ยำที่ลาไปก่อนนะครับผมพ่อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอีสานซิตี้ครับ
น้องไหนนะครับ